โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะฮะ เซิร์ฟที่มีชื่อว่า เขาเรียกว่าเซิร์ฟอะไร F4 อะไรนี่แหละครับ เดี๋ยวให้ดู IP ตอนท้ายหรือไม่ก็ เดี๋ยวทิ้ง IP ไว้ใต้ description นะ มาถึงเขาจะให้ slash register นะ นี่ครับแล้วเขาจะมีเอฟเฟกต์ให้ด้วย speed นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเลยนะ เป็น minigame Steve vs Zombie นะ โอเค โอ้โห คนเดียว เป็นห้องแป๊บ โอ้โหแหลกแป๊บนะ ไปเลย9นาที โอเค ช่างมัน นะ แล้วก็มีคนมานะฮะ ไม่ต้องกลัวนะ โอเค อย่าแสดงว่าพี่ ผมใช้ skin อเล็กอยู่นะ ที่อยากใส่ skin ตัวเองนะ นะ เปลี่ยนจากชั้นที่15มา อ้าว นะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ก็สดๆร้อนๆอยู่ เลยขี้เกียจใส่นะ โอ้โห ห้องเดิมเปล่าวะ เยี่ยม 27 25 24 23นะฮะ 22 21 19 17เอาออกไหม ไม่เลย โอเค 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้โห ได้เป็นซอมบี้ ใช่ป่ะ โอ้ย ซอมบี้เลยนะ ดูจากท่าแล้วนะ เปล่านะ โอเค ไม่มีใครก่อน นะ สองคนนั้นอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ออกดีกว่า โอเค โฮแมนมา โอเค ติดซอมบี้อภัยนะ ว่าแล้ว นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ เอ็นวิตเตอร์ เฮโร่ กระตุกมากครับ มันแหลกมาก ตายไปซะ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  ไอ้นี่ โดนลุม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 เฮ้ยโดนลุมโอ้โห respawn มาแล้ว ตายตรงนี้คือแพ้เลยนะครับ แน่ใจครับ อย่าสิอย่าลุมอย่าลุม เฮ้ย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 ไม่แพ้เลยนะ โอ้โห กลับมาที่ล็อบบี้นะโอเค เมื่อ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ